อาบีค่ะ อดีตผู้จัดการนักแสดงดังที่เคยเป็นข่าวนะคะกุเรื่องสร้างโลกสองใบ ซึ่งวันนี้ค่ะคุณอาบีก็ได้เปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น สอง ปีที่ผ่านมา ว่าวันนี้อยากขอโทษ คุณเควัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนา สามีของดาราสาวอีกครั้ง จากเรื่องที่ก่อนหน้านี้ทำให้เกิดความเสียหายและได้มีการฟ้องร้องกัน ซึ่งบีไม่ได้เป็นคนกุเรื่องสร้างเรื่องขึ้นมาว่าคุณตาเนี่ยคือโลกใบที่หนึ่งรวมถึงข้อมูลทั้งหมดนี้ขึ้นมา บีได้ข้อมูลทั้งหมดมาจากนางสาวกอไก่ ซึ่งเธอคนนั้นเป็นแฟนคลับดาราสาวมานานหลายปี นางสาวกอไก่เริ่มให้ข้อมูลเชิงลึก สร้างสถานการณ์เท็จขึ้นมา จนบีเริ่มคิดว่า หรือตาลมีตัวตนจริงๆ เราก็ตัดสินใจเก็บเรื่องนี้เงียบไว้ไม่บอกใคร แม้กระทั่งดาราสาวเอง เพราะไม่อยากให้เป็นเรื่องที่ไม่จริง ก็อยากจะชัวร์ก่อนในข้อมูล จนกระทั่งมีการมีเหตุการณ์ที่นางสาวกอไก่เนี่ยนะคะสร้างขึ้นมาว่า คุณตาลโกรธแค้นดาราสาวมาก จะทำลายชื่อเสียงน้องด้วยการส่งข่าวไปให้สื่อต่างๆ ทำนองว่าแย่งสามีตัวเองไป แต่บีเนี่ยไม่เชื่อ จนมีสื่อหลักช่องหนึ่งเล่นข่าวนี้จริงๆ ช่วงนี้แหละที่บีผิดพลาด ติดต่อไปหาพิธีกรท่านหนึ่งเพื่อขอให้ช่วยน้อง หากข่าวนี้เป็นเรื่องจริง น้องไม่รู้เรื่องมาก่อน จุดนี้แหละที่บีให้ข้อมูลคุณเคตามที่ถูกนางสาวกอไก่หลอก จนเกิดเป็นคดีเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ก็มีพยานบุคคลรู้เห็นหมด บีไม่ได้เอ่ยอ้างลอยๆ ตลอดเวลานางสาวกอไก่เนี่ยติดต่อให้ข้อมูลพวกเราตลอด ซึ่งนางสาวกอไก่สร้างเรื่องราวเท็จตัวละครเท็จ หลังจากนี้บีกับนกก็จะเข้าแจ้งความนางสาวกอไก่ และสุดท้ายก็กราบขอโทษคุณเคแล้วก็ครอบครัว ขอโทษดาราสาว และครอบครัวมากๆ รวมถึงเพื่อนใกล้ชิด คนรอบข้างที่อาจได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ ทุกคนขอโทษนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ